จ้าเถอะ
ครับ
ขนาดราคาทองคำตลาดโลกลดลงหอด300 บาท นะครับเพราะหยัง เพราะว่ารัฐบาลไทยว่าท่านว่า <laughs> อันนี้ก็จะไปใส่ลายเขาหลายครับอันนี้เขาก็เว่าหยอกกันมวน
ครับ กลับ มาพบพอกันในช่วงที่2ของรายการเสียงชนบทไทยครับพี่น้องครับ
ครับ มือเบื้องหนึ่งนี่ข่อยอ่านข่าว
มือ อ่านข่าวค้างไว้
ข้างไว้มันบ่จบแต่นี่
ครับไป มันบ่จบ
มันบ่จบข่อยเมียข่อยอยากกินน้ำ
เฮ็ด ให้มันสุดขุดให้มันถึงเพิ่นว่า
บาดนี้เบื้องหนึ่งฮอดภาคตะวันออก เพิ่นบอกว่าภาคใต้เด้บัดนี้มีภาคใต้พร้อม
ครับ
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกว่าท่านว่า มีเมฆมากเป็นบางส่วนโดยมีฝนฟ้าคะนอง เป็นแห่งๆร้อยละ 20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
ครับ
อุณหภูมิต่ำอยู่ที่24 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ถึง 36 องศาเซลเซียสพี่น้องอย่าไปตีเป็นหวยเด้อ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15 กิโลเมตรถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมาก โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ 20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 15 กิโลเมตรถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพญาเถาะ
ครับ
มีเมฆมาก ส่วนมากนี่จะมีเมฆเป็นว่าเป็นบอกว่ามีเมฆเป็นส่วนมากว่าท่านว่า
ครับ
โดยมีโอกาสเกิดฝน ตกฟ้าคะนองและมีลมกันโชกแรงร้อยละ 40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียสก็ย้อนข่อยห้อนละแม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ถึง 36 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 15 กิโลเมตรถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
อันนี้คือเขารายงานสภาพดินฟ้าอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาจ่าพงและเถาะเมืองอุดรเป็นคนรายงานครับ
ครับ แล้วเพิ่นยังได้รายงานเพิ่มเติมว่าจังซี่ครับพี่น้องครับบริเวณสวนลุมพินีบรรยากาศอึมครึมว่าซั่นเพิ่นว่าท้องฟ้าสลัวสลัวว่าซั่นเด้อันนี้ก็คือกรมอุตุเพิ่นรายงานมาวังหนึงครับพี่น้องครับ
มันก็หัวตะสลัวเบื้องหนึ่งน่ะเจ้าเบื้องเฮียน่ะพาคอยเหลี่ยมมั่งอยู่เนี่ย
เอ้าเพิ่นก็รายงานมาวังหนึงอะเนาะพ่อใหญ่อันนี้ก็ได้ เอาถอดแว่นตาดำซะก่อนใส่แว่นตาขาววะนี่ มาเบิ่งทางด้านปากน้ำโพเจอพายุฝนถล่มอ่วมทั้งคืนว่าซั่นเพิ่นว่าศาลากลางไฟดับเหย้าครับพี่น้องครับ หลังพายุฤดูร้อนครับพัดถล่มหลายพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ จนถึงเช้ามืดของมือเช้านี่พ่อใหญ่จ่าพง
ครับ
นอกจากสิเฮ็ดให้งานปาร์ตี้โฟมต้นแม่น้ำเจ้าพระยาทรงไทยมหาสงกรานต์ มันหยดหาดว่าสันเพิ่นว่ามัน
ครับ
หยดหาดว่าสันเพิ่นมันหยดหาด
ครับ
ต้องถล่มกลางขั้นแล้ว ต้องยกเลิกกลางขั้นต้องลมกลางขั้นเว้าสามเทียยังบ่ทันได้ถือกอยู่หามันนี่ก็ได้
ครับ <laughs>
<laughs> ยังส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนและทรัพย์สินประชาชนจำนวนมากครับพี่น้องโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองนครสวรรค์ พ่อก็คือพบละพี่น้องครับพบ
ครับ
มีชาวบ้านเลื่อนมีบ้านเรือนราษฎรครับถูกลมพายุพัด หลังคาปิวละลิ้วลอยละล่องสวนกล้วยนับสิบไร่รวมถึงต้นไม้ถูกลมพัดโค่นละเนระนาดและทับเฮือนซ่านของชาวบ้านต้องใส่เลื่อยไฟฟ้าตัดกิ่งไม้ออกพระเจ้าพงเจ้าเบิ้งพุ่นเห็นบ่
ครับ ครับ
พายุ
ป๊าดตัวมันคือแห้งเถอะวะ
ครับส่วนศาลากลางไฟดับประสันเพิ่นว่า
ครับ
อันนี้ก็ว่ากันไป
อันนี้ข่อยบ่มักน้ำปลาใดแต่ไฟดับมันเหลียวบ่เห็นหุงที่หาตะเกียงหาน้ำมันมันบ่คือสมัยก่อนหรอดิ
<laughs> ครับ ภัยพิบัติบอกเพิ่นว่า
ข่อยก็ว่าคือกัน
ครับอันนี้
แล้วบัดนี้
เขาเอิ้นหยังนี่
อะไร
อันเนี้ยพายุนี่
พายุ
เอิ้นอัคคีภัย
กับ บ่แม่นวาตภัยตัวล้มนี่วาตภัย
วาตภัย ครับ
ถ้าไฟนี่อัคคีภัย
ครับ
นะครับ
ถ้าภัยอัคคีไฟบ่
ไฟนี่อัคคีภัย
ครับถ้าน้ำเด้
อุทกภัย เจ้าจะสอนเลยฮะจะข่อยค้า น้ำอุทกภัยตัวนั้น
ครับผม กับไฟใหม่เพื่อนเอิ้นอีหยังเกาะ
อัคคีภัย
บ่ได้เอิ้นรถดับเพลิงตัว
บ่ท่านเอื่นมันต้องอัคคีภัยก่อนแล้วจะเอื่นรถดับเพลิง แล้วบัดนี้จ้าถอมาเบิ่งตรงนี้เบิ่ง
ครับครับครับ
ร้อยตำรวจโทพิทักษ์ชาญประโคนพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานี
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุว่ามีรถน้ำมันพลิกคว่ำอยู่บริเวณถนนพหลโยธินขาเข่านาห่างแมคโครนะครับนาห่างแมคโครรังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีกะเล่ฟาวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่แขวงกลางทางนะครับแขวงการทาง
ครับ
นะครับแขวงมิตรอานแข็งกลางทางแข็งกลางทางมันยำนะเจ้าหน้าที่แขวงการทาง นะครับและหน่วยกู้ภัยเยียวเวหาประทุมธานีในที่เกิดเหตุพบรถ10 ล้อยี่ห้ออีซูซูสีขาวหมายเลขทะเบียน 61 นะครับ 61-6534 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถของบริษัท SC Carrier ภาษาอังกฤษอ่านรอบเดียวมันจะไม่เหมือนเดิมจำกัดบัทันบาบรรทุกน้ำมันมากกว่า 6,000 ลิตรสภาพเสียหลักแล้วก็พลิกตะแคงตกร่องระบายน้ำกลางถนนแล้วก็อยู่ในระหว่างช่องทางด่วนและก็ช่องคู่ขนานเฮ็ดให้น้ำมันอยู่ในรถบรรทุกเนี่ยไหลหัวออกมาอันตรายเลยครับจ่าทอครับ
ครับ
แล้วก็เพิ่นก็ได้มีการสืบสวนสอบสวนนายยันยงสิทธิอายุ 45 ปีเป็นโชเฟอร์ขับรถน้ำมันคันนี้ ให้การว่าจังสี่ครับพี่น้องครับ และเพิ่นบอกว่าได้บรรทุกรถน้ำมันเนี่ยมาจากย่านช่องนนทรีนะครับเพื่อจะนำไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดสระบุรีครับจนกระทั่งมาถึง นะครับแลนมาถึง นี่แหละครับ ข่อยหลงคล้องเป็นตาข่อยเดียวไปเห็นโอ้ยนอสายตาข่อยก็จะเป็นนายเนาะ นะครับจนกระทั่งนะครับช่วงล่างลงมาจกทูสะพาน นะครับแล้วรถก็ได้เกิดเสียหลักตกพุ่งฟงดงลงมาทางเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายยันยงเนี่ยไปทำการเปรียบเทียบค่าปรับ 1,000 บาทในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินทางราชการได้รับความเสียหายส่วนเรื่องน้ำมันรั่ว นะครับลงท่อระบายน้ำทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทอยู่ในระหว่างการเร่งดำเนินการแก้ไข นะครับอ่ะอันนี้เขาก็ให้กำลังใจกันนะครับ
ครับ
ขับรถขับลากก็ให้ระมัดระวังโดยเฉพาะเป็นรถบรรทุกน้ำมันนี่มันอันตรายได้จ้าทอถ้าไปตำกันผมยานไฟไหม้รถไหม
ครับ ครับ
อันตรายนะ
พี่น้องครับช่วงสงกรานต์3 มื้อที่ผ่านมาครับบางคนก็มีความสุขครับพี่น้องครับแต่ว่าบางคนก็สูญเสียสิ่งที่เจ้าของหักสิ่งที่เจ้าของหวงครับพี่น้องสาวเอแบกทะเลาะแฟนดิ่งชั้น5ดับปริศนา ครับเปลี่ยนยังไงบัดนี้ มาเบิ่งน้ำพ่อใหญ่ถอครับไล่ละเอียดพ่อใหญ่ถอสิพาไป ร้อยตำรวจโท ธนกิจครับ หลงสวัสดิ์พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจ ภูธรเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีรับแจ้งว่า มีผู้ตกจากที่สูงได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่อยู่ดีมีสุข ขออาพาร์ตเมนต์ว่าสันปันวาดิ ด้านหลังอบจ.สุพรรณบุรีตำบลท่าพี่เลี้ยงจึงลุดไปตรวจสอบ พร้อมด้วยพันตำรวจโทเทิดไทยสุขไทยรองผู้กำกับการสารวัตรสืบสวนสอบสวนและหน่วยกู้ชีพเจ้าพระยายมราช ที่เกิดเหตุครับพี่น้องครับเป็นล้านถนนเป็นล้านข้อนกรีด
เฮ้ยมันมีอยู่แต่ร้านค้อนโรงเรียนอ่ะ
ล้านค้อนกรีด
ร้านค้อนเกียรติสำหรับเนี่ยมันมีดอกร้านค้อนโรงเรียนอ่ะ
ล้านค้อนกรีดด้านหลังอาพาร์ตเมนต์พบร่างนอสอ พรพันธ์ศรีทาธิราชอายุ 22 ปีอยู่บ้านเลขที่ 69 หมู่ 4 ตำบลดอนค่าอำเภอ อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีตกจากระเบียงทางหนีไฟชั้นหาสภาพนอนหงายเจิบมือหายใจลอยลิ้นจมกองเลือดหัวแตกมีบาดแผลขนาดใหญ่จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชแต่นอสอพรพันธ์ทนพิษบาดแผลบ่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา สอบสวนเบื้องต้น ก่อนเกิดเหตุกระทราบว่าจังสี่ครับนอสอพรพันธ์นี่เป็นนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ปี 4 มหาวิทยาลัยอาสัมชัญหรือเอแบค ครับก่อนเกิดเหตุก็ได้กลับมาเที่ยวสงกรานต์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีกับนายชยุทธ ดุษฎีคงมงคลอายุ 21 ปีแฟนหนุ่มพี่น้องครับซึ่งเป็นนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ปี 3 มหาวิทยาลัยเดียวกันและนางลังสีมาโอ้ไม่นางลังสีมาลังสีมันครับสิริชวลิตอายุ 23 ปีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ปีที่ 4 เพื่อนนักศึกษาโดยผู้ตายกับนายชยุทธนี่ได้มาเซาห้องอยู่ดีครับเลขที่508สั้นหาของอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวแล้วก็ยังบางคืนได้พาแฟนไปเที่ยวในตัวเมืองจังหวัดสุพรรณ แต่ว่าบังเอิญครับนางพรพันธ์เนี่ยได้ไปพ้อกับหมู่เก่าครับพี่น้องครับเรียนตั้งแต่ประถมครับตั้งแต่เรียนประถมอยู่น้ำกัน ก็ได้สนิทสนมกันเต้นรำวงครับน้ำกันครับกินเหล้าเมายาไอ้เจ้าชัยยุทธนี่ครับแฟนหนุ่มเนี่ยที่พาไปจากกรุงเทพนี่หึงหวงสู้เป็นหยังคือเต้นรำวงใส่กันตาหวานใส่กันแท้ว่าสันว่ามาหอดทองเถียงกันครับพี่น้องบ่เข้าอกเข้าใจแต่ว่าฝ่ายสาวนั่นกระโดดหรือว่าฝ่ายชายโยนลงกระบ่หูครับพี่น้องครับอันนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนต่อไปนี่แหละเพิ่นว่าในวัยเรียนอย่าหมั่นเพียรเรียนรัก
เรียนรักอกจะหักรักจะเหียนเรียนจะเสีย
ถูกต้อง
เรียนกับรักมิได้อยู่คู่คอเคลีย
ถูก
พักไว้เสียอย่ามันเพียรเรียนรักเอ่ย ยังมีเด็กน้อยจังไรเด้ไปเขียนไว้ บอกไปเขียนโต้ตอบครูบาอาจารย์เนี่ยในวัยเรียนต้องหมั่นเพียรเรียนรัก
ครับ
อกไม่หักรักไม่เหียนเรียนไม่เสียเรียนกับรักต้องอยู่คู่คอเคลียอย่าพักเสียจงหมั่นเพียรเรียนรักเอ่ยไว้ท่านว่า
ครับ ครับ
แต่ว่าอีหลีแล้วก็ตามไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงพวกเขาเคยผ่านตรงนั้นมาแล้ว
ครับ
นะครับถ้าใครไม่ผ่านการอกหักการเจ็บปวดเนี่ยสีบ่ได้รู้นะครับสีบ่เขาเอ่นว่าบ่ได้กระดูก
ครับ อกหักเป็นเรื่องเล็กครับพี่น้องครับ
ครับแต่ว่าอกเล็กเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ปะ
อกเล็กแต่เป็นเรื่องใหญ่
คือหนึ่งพี่น้องครับลูกหลานที่รักและเคารพฟังหน่อยจ่าพงเด้อ หนึ่งใครก็ตามไม่มีใครรักเราเท่าพ่อเท่าแม่
เออ ใช่
นะครับบ่มีผู้ใดหักเฮาเท่าพ่อเท่าแม่
แมน
นะครับบ่ว่าจะเป็นผู้บ่าวบ่ว่าจะเป็นผู้สาวเฮาหักเขาหลายความหักเป็นสิ่งที่ดีถ้าหักใครเป็นถ้าสิ่งที่ดีงาม
ครับ
แต่ว่าถ้าทั้งสองฝ่ายทั้งสองคนมีความจริงใจต่อกันบ่ตัวกันบ่จอกหลอกแกลกแต่ผู้นี้หักผู้นี้แต่ว่าผู้นี้มีแต่สิไปเรียนผู้สาวผู้นี้มีแต่สิไปหาผู้บ่าวตัวแถไปวันๆคือการความสุขของคนตอแหลเนี่ยคือการที่มันได้แถไปวันๆบังภูมิตัวนอนอยู่กับผู้บ่าวโอ้ยเดี๋ยวนี้นอนอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้เขาบ่เห็นน้ำเด้
ครับ แมน
แต่ว่านั่นแหละครับพี่น้องครับคือใบทะเบียนสมรสเนี่ยอยากคิดว่าสิมาครอบคุ้มผู้ชายสิมาครอบคุ้มแม่ยิ่งได้เพราะอย่างเพราะว่าคนเจ้าสู้มันก็แถไปคือเก่าครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาขาเจ้าของตายหนึ่งเป็นบาปนะครับปานาติปาตาเวฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่าชีวิตตัวเองยิ่งเป็นบาปมหันต์อันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า
ครับ
นะครับแล้วบัดนี้เจ้าของตายไปแล้วเจ้าของได้อีหยังเกิดขึ้นเขาก็หนีไปหาผัวใหม่คือเก่า
แมน
เขาก็หนีไปหาผู้สาวใหม่คือเก่าอย่างดีเขาก็มางานศพมางานยันดีอยู่3 มื้อ บัดนี้ผู้ได้เสียใจพ่อแม่
ครับ
พี่น้องญาติพี่น้องผู้เลี้ยงเขามา นี่แหละมันคุ้มบอนะครับหนึ่งถ้าเขาบ่หักเขาแล้วถ้าเขาตายไปเขาก็ยิ่งบ่หักเขาคือเก่าเขามันติสมดำนาเพราะฉะนั้นไม่มีใครรักเราเท่ากับพ่อกับแม่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นลูกหลานนิสิตนักศึกษาผู้ชายก็ดี
ครับ อืม
ผู้หญิงก็ดีให้รักตัวเองให้รักครอบครัวให้รักพ่อรักแม่ขนาดหักกันดีๆมันยังแถปล่อยไปหาผู้อื่นอยู่เจ้านี่ก็ไปโพอยู่หันบัดนี้ก็ไปโพอยู่หันเอ้ากูเห็นผู้บ่าวมึงไปอยู่หันตัวมันน่ะผู้บ่าวมึงไปเล่นสาวอยู่หัน
ครับ ครับ เออ
ผู้สาวมึงไปอยู่กับบักอันนั้นเวลาเท่านั้นเวลาเท่านี้มันอยู่กับบักอันนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
ความรักเป็นสิ่งที่ดีอันนี้เขาบริวารต้องมีสติครับจ้าต่อครับ
ครับ รักให้มันเป็นครับพี่น้องครับถ้ารักบ่เป็นมันก็สิเสียใจ ก็คิดเบิ่งเอาละน้องๆเยาวชนครับ พ่อแม่เฮาถ่าอยู่สัวสี เลี้ยงมาฮอด23 24 ปีพ่อใหญ่จ่าพง
หมดนมจะว่าจักขุถัง
เบิดน้ำตาหาบกระตาหนึงเอารถ
มดเข่าเท่าใด
แมน
มดเงินเท่าใดเพราะฉะนั้นอย่าไปตายน้ำแม่ยิ่งผู้ที่มันบ่มักเฮาอย่าไปตายน้ำผู้ชายผู้ที่มันบ่มักเฮาแม่ลูกหล่ะ
ครับ ครับ ให้คิดเบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อลูกหลานเด้อพี่เป็นนักร้องน้องเป็นนักเรียน เจ้าจงมันเขียนไว้เรียนรักกัน ไม่ได้ นักร้องบ้านนอกอย่างผม อยู่ม.5เรียนไป นักร้องเอาใจกล่อมเพลงให้ฟังพูดแล้ว
มือจับสายเปล
<laughs>
ร้องโอ ไร รัก กล่อมไปใจนึกถึงความหลังผู้เบาเห็ดเพิ่นทองบัดนี้เพิ่นทองว่ามีพอเขาเรียกว่าม่านหัวขน
ครับ
นะครับมีรักในวัยเรียนมีลูกค่าโรงเรียนทางโรงเรียนก็ต้องให้ออก
ครับ
บัดนี้มานอนกวยลูกหมู่เขาได้เป็นคู่เป็นขั้นทหารหมอตำรวจเจ้าของนะครับเรียนบ่จบบัดนี้ยังมีลูกลูกบ่มีพอบัดนี้
ครับ
นี่แหละถูกหลอกออกโรงเรียนโจเคยเห็นบ่
ครับ
โอ้ยมันจังอีหลีตัว
สมัยตะกี้ครับผมเป็นเด็กหน่อยผมได้เบิ่งหนังครับพี่น้องครับภาพยนตร์น้ำใต้ศอก
ครับ
นวรัตน์กับมาล่างจตุพลผู้อภิรมย์ครับแสดงคู่กันโอ้ยผมเป็นเด็กหน่อยครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
พอส่งให้ไปเรียนหนังสือเสร็จแล้วครับพี่น้องแต่ว่า เพื่อนนี่เอาเงินมาจุนเจือผู้เบา
ครับ
ไปทั้งนี้กับบ่เรียนกับบ่จบมีลูกมีเต้าอีกโอ้ยนี่แหละครับพี่น้องครับไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เจ้าได้เคยเบิ่งบ่พรหมจารีสีดำ
บัว
โอ้ยหนังสมัยก่อนมีแต่หนังอกหัก
คอยเห็นแต่พรหมจารีสีแดง
พรหมจารีสีดำบ่ทันว่า
<laughs>
หนังเรื่องเก่าๆบ่ว่าจะเป็นปีกมารบ่ว่าจะเป็นไม่สิ้นไร้ไฟสวัสดเป็นหนังที่ข่อยมักแต่ว่าหนังก็คือละครเขียนสะท้อนชีวิตจริงของคนเพราะฉะนั้นเขาจะไปว่าละครน้ำเน่าน้ำเสียถ้าบ่มีละครเขากับบ่มีสีสันเขากับบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์มันก็เหงาต่อ
ครับ ครับ แมนครับ
แม่นบ่สีมาฟังแต่จ่าพงบ่มันก็บ้าตัวแล้วเนาะมันต้องฟังเพลงพร้อมเบิ่งละครเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ประกอบไปน้ำตัว
ครับ ครับสมัยนั้นข่อยเบิ่งไผ่สีทองครับสุพรรษากับสรพงษ์นำหาสุพรรษา2 ปีครับพี่น้องสุดท้ายตายจ่อยครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ปีกว่าตาประสบพบตาพาประสานว่าจะเป็นว่า
ข่อยติดผลวิชัยข้าวีวะ สมัยนั้นข่อยติดนางผมหอมนางเจ้าหญิงแตงอ่อนท่านว่า
<laughs> กว่าจะพบแววหวานสงสารตาว่าสันเดขึ้นไปจอบเบิ้งเขากับผู้บ่าวงาบักม่วงผ้าหักตายคอหล่อไผ่สีทอง
<laughs> สมัยตั้งแต่ มีโทรทัศน์อยู่ยันผู้ใหญ่บ้านจอเดียวนี่แม่นบ่ ตู้ข่อยก็เลียนไปเบิ่งยันผู้อื่นหนวิชัยคาวีบ่ท่านว่า
ครับ
ระหว่างลูกเสือกับลูกวัวนะครับแม่เสือเอาลูกวัวมาเลี้ยงแต่ว่าย่ามมันโมโหในที่สุดมันก็กินลูกวัวคือเก่า
ครับ
นะครับแต่ว่าบัดนี้แม่งัวบัดนี้เอาลูกเสือมาเลี้ยงในที่สุดย่ามเสือมันไง มันก็กินลูกงัวคือเก่าเพราะว่าเสือไม่สามารถกินหญ้าเป็นอาหารได้เหมือนวัวนะครับบาดนี้วัวไม่สามารถกินเนื้อเป็นอาหารได้เหมือนเสือเช่นกันชั้นใดกับชั้นนั้นครับพี่น้องนี่คือละครครับจ้าต่อครับ
ครับ เปิดไปเปิดมาประเด็น3ร่อง4ประหามึงเอ้ย
เดือน 3 ร่อง
ล
4
อยมาในเนี่ย8มาสมมติว่า
เฮ้ยอีหยังมันก็สู้จอจอข่อยบ่ได้ดอกจุนจุนน่ะ
<laughs>
อะไรก็สู้จอจอไม่ได้
แค้นซิ่งปาดหนาตามสั้นโว่6 นัด
โอ้
ดับหนุ่มฆ่าเจ๋ง
อยู่ไสล่ะ
ครับอยู่ใส่ขอสิภาพไปครับร้อยตำรวจเอกโสพล มันขีดครับพนักงานสอบสวนสน.ภาษีเจริญรับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงตายได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่บริเวณถนนพุทธมณฑลสาย1แขวงบางหว่าเขตภาษีเจริญจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจโทกับธนงศักดิ์ปานน้อยรองผกก.สืบสวนสอบสวนพร้อมด้วยพันตำรวจตรีสิริชาติ จันพรมมาครับสารวัตรสอบสวนสืบสวนและมูลนิธิปอเต็กตึง
ปอเต็กตึงเถอะผมมีแต่ปอเต็กตึง
ปอเต็กตึงครับปอเต็กตึงที่เกิดเหตุบริเวณปากถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งช่วงแยก ตัดกับถนนเพชรเกษมครับพี่น้องพบรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีดำ แต่งซิ่งทะเบียน ยอผู้หญิงมอม้า3752กรุงเทพมหานครสภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนบ่ทราบขนาดเข้าที่บริเวณกระจกและประตูด้านข้างคนขับจำนวน6 นัด ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บก็ทราบชื่อคือนายวิรัตเนียมท่องอายุ23 ปีอยู่บ้านเลขที่ 178/19 ซอยพุทธบูชา36แขวงบางมดเขตทุ่งครุถูกยิงที่แขน ซ้าย4 นัดปาดโถใต้ลักกะแล่ ขวา1 นัดและกกหูขวาอีก1 นัดพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลเพชรเกษมวสันต์พญาจาพงศ์
ครับ
ก่อน2เพชรเกษม2ไปก่อนนาแล้ววสันต์ว่าและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ครับ
อ้าว สอบสวนแฟนสาวอายุ20 ปีของผู้ตายทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวิราชผู้ตายพร้อมแฟนสาวและเพื่อนๆประมาณ10 คน ได้ไปเที่ยวผับย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งจนกระทั่งเวลาตี 2จึงพากันออกมานั่งกินข้าวต้มภายในซอยจรัญสนิทวงศ์13จากนั้น จึงได้ขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านพักซึ่งระหว่างทางผู้ตายได้มีปากเสียงกับรถเก๋งบ่ทราบรุ่นและทะเบียน บ่ทราบทะเบียนครับมาตลอดทาง จนมาถึงจุดที่เกิดเหตุ ก็ได้ชะลอความเร็วเพื่อสิเลี้ยวรถ และก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแล้วพ่อใหญ่จ่าพงษ์อดีตแฟนสาวเพิ่นกล่าวครับ
ครับ
โอ้ยพาผู้สาวไปเที่ยว เป็นจังได
เอาไปเอามา
ตายจ้อย
ตายจ่อยโอ้ยดูตัวพ่อดูตัวแม่
ครับ ผู้ตาย
นะครับ
ก็ตายไปผู้ยั่งก็ติดคุก
ครับนี่แหละครับคือการฆ่าคนนี่มันบ่ดีมันผิดศีลพร้อมผิดกฎหมายพร้อม
นี่ ครับ
นะครับเอาเขาก็สรุป5วันสงกรานต์ดับ204 48 คนนะครับเมื่อวานนะครับวันเดียวเสียชีวิต 44 ศพ และก็กลุ่มผู้เสียชีวิตอยู่ในช่วงวัยแรงงานเมาแล้วขับเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดอันเบ้าอีกกระถืออีกมาบังกล่าวด่วนนะครับนายวิชามหาคุณโฆษกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยว่าขณะนี้ทางปปช.กำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการก่อตั้งหน่วยงานพิเศษเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับปปช.เป็นการเฉพาะหรือเรียกว่าตำรวจปปช.บรรยากาศในการชุมนุมของพี่น้องมวลมหาประชาชนที่สวนลุมนะครับอันนี้เพิ่นบอกว่าต่างฝ่ายพี่น้องก็เฮ็ดกิจกรรมผู้ลางคนก็เดินไปเดินมาบางคนก็ฟังข่าวอยู่นะครับก็คือเพิ่นเว้าถึงพวกเขาสองคนกำลังวิเคราะห์ข่าว
ครับ
อันนี้คือข่าวภาคทั่วไป
ครับ
นะครับเขาก็รายงานมาให้พี่ให้น้องฟัง
แล้ว ครับ
นะครับบ่ว่าจะเป็นท้องฟ้าอากาศบ่ว่าจะเป็น ผู้ใดไปผู้ใดมาเขาก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง แล้วก็พี่น้องที่รักและเคารพครับเขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเดินทางไปหันมานี่นะครับอากาศมันก็ร้อน เพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับถ้าอุยุฮ้อนๆอย่าเพิ่มไปอาบน้ำนะจ้าเถอะ
ครับ
การไปฮ้อนๆนี่ตากแดดคักๆไปเข้าห้องแอร์ไปอาบน้ำมันเฮ็ดให้ร่างกายเฮาปรับอุณหภูมิบ่ทัน
ครับ
มันสิเฮ็ดให้เฮาเป็นไข้เพราะฉะนั้นพี่น้องเศร้ามีแห้งซะก่อนพักผ่อนสักครู่ให้ร่างกายมันปรับสภาพของมันได้ซะก่อนก่อนสิอาบน้ำ
ครับ
นะครับแล้วกับบัดนี้พี่น้องไปบ่ว่าจะไปตึกแหบ่ว่าจะไปนาไปว่านแหอย่าไปผู้เดียวถ้าไปคนเดียวมันเป็นอย่างพี่น้องถ้าจะเกิดเป็นตะคริวครับมันสิบ่มีผู้ใดซอยกันเพราะฉะนั้นย่างหน่อยไปสองคนอย่าไปคนเดียวนะครับต้องมีเพื่อนเป็นว่าเขาจะตอบว่าปลอดภัยกว่ากันเนี่ย
แมนครับเพื่อนว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนไต่ครับพี่น้องครับมีอิหยังกสิได้ซอยกันเพื่อนว่า
ครับ
โล่งพักเจอพายุลูกเห็บวอด มาเบิ่งข่าวนี่พะยายจา
ครับ
พายุฝนฟ้าคะนองถล่มลำปาง อาคารเทศบาลตำบลโปงยางครับ ตำบลโปงยางคกครับถูกพัดล่มถูกล่มพัดหลังคาเปิดเปิง ขับพ้อยให้รถยนต์ที่จอดอยู่ด้านล่างพังเสียหายไปน้ำ3คัน ส่วนที่บึงกาฬสถานีตำรวจเหลือแต่ซากศาลาปิววันคือกันว่าซั่นอันนี้ก็กรมอุตุ
ครับ
เพิ่นคาดหมายว่าปลายสัปดาห์นี้อากาศจะกลับมาร้อนจัดครับพี่น้องปลายสัปดาห์นี้คือวันไหน
ครับ มาเบิงราคาน้ำมันอยู่ตลาดโลกจ้าท็อปนะครับประเทศเวเนซุเอลาเติมน้ำมันลิตรละ1.50 บาทครับพี่น้องครับ
ครับ
2ประเทศซาอุดิอาระเบียเติมน้ำมันลิตรละ4 บาท3ประเทศลิเบียเติมน้ำมันราคาลิตรละ4.63 บาท4ประเทศบรูไนเติมน้ำมันราคาลิตรละ6 บาท นะครับแล้วก็5ประเทศ เติร์กมิสถานเติร์กเมนิสถานเติร์กเมมิสถานนะครับอย่าให้อ่านเกินนี้ภาษาอังกฤษมันสิบอกว่าคือเก่านะครับเติมน้ำมันลิตรละ6บาท17 สตางค์
ครับ
อันดับ 6 ประเทศคูเวตเติมน้ำมันลิตรละ7บาท2 สตางค์แล้วกับ7คือประเทศกาตาร์เติมน้ำมันลิตรละ7บาท70 สตางค์8ประเทศอียิปต์เติมน้ำมันลิตรละ9บาท77 สตางค์9ประเทศโอมานเติมน้ำมันลิตรละ10บาท29 สตางค์10ประเทศอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียนะครับเติมน้ำมันลิตรละ15บาท11ประเทศ มาเลเซียนะครับเติมน้ำมันลิตรละ19บาท12ประเทศพม่าเติมน้ำมันลิตรละ26บาท13อเมริแห้งโออเมริกาไปเลย
อเมริกา
เติมน้ำมันลิตรละ29บาท แต่ประเทศไทยเฮาครับพี่น้อง เติมน้ำมันลิตรละ48ลิตรละ50บาทเบนซินทั้งที่เฮาจุกอยู่เอาไทยแท้ๆเชฟรอนเป็นผู้จุกปตท.เป็นผู้จุกครับพี่น้องครับส่งออกเป็นอันดับ7ของโลกก๊าซธรรมชาติส่งออกเป็นอันดับ5ของโลก
ครับ
เป็นอย่างเฮาคือเติมน้ำมันแพงแท้มันเป็นย้อนรัฐบาลบ่พี่น้อง
ครับเติมน้ำมันแพงแล้วพี่น้องครับสินค้าพืชผลทางการเกษตรประถึกที่บ้านนี้ครับพี่น้องครับของเขาเติมถึกๆครับพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวบัดถ้วยละ20 บาท1 บาทนี่ของแต่เฮาบัดเติมน้ำมันแพงก๋วยเตี๋ยวบัดซัดเข้าไป35 บาทแล้วพี่น้องบ่อยากเว้าหลายครับ
โทรศัพท์ล่ะบ่ได้ โทรศัพท์เครือข่ายชินวัตรมีแต่เครื่องแพงๆมา มีแต่เครื่องแพงๆ iPhone 5 iPhone 6นี่คัก iPhone 6บ่ทันมี iPhone 5 2-3 หมื่นไหมไอพอกไอแพดลูกข่อยอยากได้เท่าไหร่เด้อ20,000
ครับ
กว่าก็พ่อว่าซั่นว่าข่อยเหี้ยแตกเหี้ยย่อยเหี้ยยังนะวะ
ครับพี่น้องครับ น้ำมันปตท.นี่ตะกี้เป็นของคนไทยครับเป็นของพี่น้องเป็นของประเทศไทยโดยสมบูรณ์แบบเลยครับพี่น้องครับปิโตรเลียมเหลวแห่งประเทศไทยเลยครับการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยปตท.ครับแต่ว่าพอใหญ่ทักษิณเขามาเป็นรัฐบาลครับผูกขาดครับพี่น้องครับประกาศขายให้ต่างชาติเขามาถือหุ้นขายพอเกิน3
ครับ
วินาที
พ่อใหญ่นี่เราคือที่เป็นพ่อค้าเนาะมาขายครับเนาะ
ครับ ขายให้นายทุนครับพี่น้องครับ 49% ครับและก็รัฐบาลถือ 51% มันก็ซ้ำครึ่งต่อครึ่ง
คือตอนแรกจะเถาะบ่ว่าจะเป็นหุ้นต่างๆอีหยังก็แล้วแต่ตะกี้กฎหมายกฎระเบียบประเทศไทยเนี่ยต่างชาติจะถือครองหุ้นในไทยได้
ครับ
23% เท่านั้น
แมน
แต่ทักษิณเราต้องการขายหุ้นเราถ้า คนหุ้น4 5 6 7 8 หมื่นเนี่ยคนไทยบ่มีปัญญาซื้อนะ
แมน
เพิ่นก็เลยออกกฎหมายออกกฎระเบียบใส่ตำแหน่งการที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาเอิ้นว่าใส่อำนาจใส่ตำแหน่งเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจเจ้าของ ออกกฎหมายนะครับหนึ่งจากการที่ให้ต่างชาติครองหุ้นในไทยได้ 23% มาเป็น 49% เพราะจาก 23 มาเป็น 49 เทมาสิงคโปร์หอบเงินโอโยโอโยมาซื้อหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเลยว่าหุ้นชินคอร์ปทักษิณขาย พี่น้องครับขายแล้วบัดนี้บ่เสียภาษีเด้
ครับ
บ่เสียภาษีสุกหุ้นอีกต่างหากเอื้อประโยชน์ต่อเจ้าของทั้งบ่เสียภาษี
ครับ
ทั้งสุข
เทิงสุขหุ้นเทิงเอื้อ
ทั้งเอื้อ บ่เป็นเอื้อสุนทราภรณ์เด้
ครับ
เอื้อต่อธุรกิจเจ้าของ
ครับเอื้อประโยชน์
ไม่เสียภาษี เขาติดตรวจสอบพอดีไปเจอสุข
ครับ
ไปเจอสุขแล้วมาเจอเอื้อ
มาเจอเอื้อ
โอ้ยแต่มันคอยยึดหมดมาบ่ให้ขึ้นจากบาท
ครับมี
นี่แหละพ่อใหญ่ทักษิณเราขายนั่นขายนี่ขายฮอดหน้าตาประเทศไทยเด้อพ่อใหญ่เถาะ
ครับมีแต่สมุนลูกน้องเจ้าของเป็นผู้รับเหมาทั่วประเทศอยู่บ่ให้มันรวยก็อยู่บ่ได้
ครับ
มาเบิ่งข่าวนี่จักหน่อยพี่น้องข่าวสะเทือนขวัญครับพี่น้องครับนี่แล้วขอมาหาอยู่หากินในบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็ยังจิตใจก็ยังพม่าก็คือพม่าเนาะครับพี่น้องครับพวกหงสาวดีนี่จองหองอีหลีเด้ พม่าว่าซั่นเพิ่นว่าจับพม่าฆ่าพระ อ้างเพื่อว่าง อ้างเพื่อนเป็นผู้ว่างแผนครับพี่น้องครับจับแล้วสองพม่าฆ่าเจ้าอาวาสวัดสามงามมือมีดสัตว์เพื่อนเป็นคนว่างแผน ให้เขาไปก่อเหตุคนเดียว หวังหาเงินส่งกลับบ้านแต่หลังเกิดเหตุกลับบ่ได้อีหยังติดมือออกมาเพราะว่าตกใจก็เลยทำอีหยังบ่ถือว่าซั่นเพิ่นว่าเด้ตำรวจยังตามล่าอีกหนึ่ง ที่ร่วมแก๊งพ่อใหญ่จ่าพงนี่เจ้าอาวาสหัวแต่ได้เป็นหัวแต่47ปีซ้ำไทเฮานี่ตัวนี้ครับซ้ำผมนี่ตัว47ปี
ผม ครับผม ครับ
ครับพระหนุ่มๆอยู่ครับพี่น้อง
เว้ยข่อยบ่ฮอด47 ปีเด้อเจ้าจะมาหาตัวข่อย46ตอนเด้อ
<laughs> พระครูวิสุทธิ์พระครูวิสุทธิระยานนะครับเพิ่นว่าหรือพระไวยพจน์กับพี่น้อง
ครับ
ตายขอหล่อพม่าครับเขามาอยู่อาศัยบ้านเพิงเมื่อนเพิ่นครับหากินเมาะแม่แม่
ครับ บ่เป็นบ่
ว่าเปลี่ยนอยู่
เพียงมาเบียดเบียนบ้านเขาอุตส่าห์มาอยู่แผ่นดิ้นเขาแล้ว
โอ ยครับผม
นี่เขาเอิ้นว่าคนทรยศต่อแผ่นดินตัวเนี่ย
ครับ
บ่ฮู้จักคุณเขาคุณน้ำของแผ่นดินไทย
เลี้ยงบ่ซื้อ
เลี้ยงบ่เสื่อง
ครับ
นี่แหละกันนะพี่น้องคนไทยไปอยู่ต่างประเทศนะครับเพิ่นยังเบิ่งติดตามรายการเสียงชนบทไทยเบิ่งบูสกายมาโดยตลอดบ่ว่าจะเป็นพี่วิจิตรนะครับอยู่รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาบ่ว่าจะเป็นอยู่ซิดนีย์ นะครับแล้วก็อีกหลายๆประเทศนะครับผมจื้อซื้อเพิ่นบ่ได้เพิ่นบอกผมมื้อนั้นนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่ทิพวรรณกับอยู่ซิดนีย์ นะครับแล้วก็พี่วาสนาอยู่อิตาลีเพิ่นก็ยังเบิ่งเฮา นะครับขอขอบคุณอาจารย์บางออนนะครับอาจารย์บางออนเนี่ยอยู่ฮ่องกงนะครับพอมีแฟนคลับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นพี่วิจิตรเนี่ยดูทุกวันเลยดูสองจ่า
ครับ
นะครับขอขอบคุณนะครับพี่น้องทางโคราชขอขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารทางบูสกายนะครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโชคดีตลอดไปครับมื้อนี้ครับขอให้มีโชคมีลาภ
ครับ
ครับมื้อนี้พญายสุเทพบอกว่าพักผ่อนเอาแรงครับเด้อแต่เฮาก็นอนพักผ่อนเอาแห้งแต่ว่าจักหน่อยนี่ตอนเที่ยงก็สิมีแก่นำมาพบปะกับพี่กับน้อง
ครับ ครับ นอนหลับนอนหลับเดี๋ยวจะต่อให้ได้ยัง
ส่วน ให้ได้เงินหมื่น
นอนตื่นเด้อ
ให้เงินหมื่นหายไป
ให้ได้เงินแสนมาแทน
ให้ได้เงินแสนมาแทน
มันจังหลาย ขณะนี้พี่สุนั่งหัวเราะพวกเราอยู่บ้านนะพี่สุนั่งเบิงอยู่บ่ว่าจะอยู่ทางโรงพยาบาลชุมพรก็ดูเรานะครับมีสาวพยาบาลดูด้วยวันแล้วไม่ธรรมดา
ครับ ครับ ไม่เวลาเบิด
วันแล้วไปกันครับพี่น้องครับ
เวลา อับลาพาจากครับจาเนียนพุ่ง
พากันไปเพื่อนครับสวัสดีครับ
ครับจาเนียนพุ่งจาเนียนถอสวัสดีครับ